หอยนางรมยักษ์ยัวๆจ้า ดูค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะคลิปนี้ไอก็จะมากินหอยนางรมค่ะทุกคนค่ะนี่เลยจ้าน่ากินไหมคะสั่งตรงมาจากสุราษฎร์กันเลยทีเดียวค่ะก็คือไม่ได้กินนานแล้วก็เลยจัดซะหน่อยค่ะไอสั่งมาจากทางเพจทะเลใต้ซีฟู้ดจ้าถ้าใครอยากกินสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะก็คือร้านนี้สดจริงอะไรจริงค่ะเขาส่งมาจากสุราษฎร์โดยตรงเลยค่ะและที่สำคัญเขามีบริการส่งทั่วประเทศไทยด้วยนะคะทุกคนค่ะและเครื่องเคียงที่ไอเอามากินในวันนี้ก็จะมีนี่เลยค่ะยอดกระถินค่ะแล้วก็ซอสพริกค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นหอมเจียวนะคะมีมะนาวซีกด้วยค่ะโอเคค่ะพูดไปก็น้ำลายไหลไปเดี๋ยวเรามากินกันได้เลยจ้า นี่ค่ะทุกคนค่ะต้องแกะออกจากเปลือกเขาก่อนนะคะ นี่แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ลงไปแล้วก็ ซอสพริกใส่กระเทียมด้วยนะคะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีหอมเจียวค่ะ นี่ น่ากินไหมคะ โอ้ตัวใหญ่มาก เต็มปากเต็มคำมากเลยค่ะ ยอดกระถิน หวานจ้วยจ้วย มีรสชาติหวานค่ะ ฉ่ำมาก นี่ค่ะ เอาออกจากเปลือกเขานะคะ ตักน้ำจิ้มราดค่ะ ซอสพริก หอมเจียว คือตัวใหญ่มาก กิน3ตัวอิ่มค่ะ ใหญ่เวอร์ ให้ดูใกล้ๆค่ะ แกะยากนิดนึงนะคะ นี่เพราะว่ามันตัวใหญ่ ใส่น้ำจิ้มลงไป ตามด้วยกระเทียม หอมเจียว ขออนุญาตตักกินนะคะ เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก ฟินอะไรขนาดนี้ น้ำจิ้มก็อร่อย อันนี้ก็คือ สั่งหอยมาแล้วก็เขาก็จะให้หอมเจียวให้น้ำจิ้ม2อย่างแล้วก็ยอดกระถินมาด้วยนะคะ คือพร้อมทานได้เลยค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นหลาย ตื่นเต้นแห้ง เป็นคนอีสานเนาะ บ้านแบบอีสานมันบ่มีทะเลเนาะ ได้กินอาหารทะเลแต่ละทีคือแบบ ฟินมาก แซ่บหลาย อยากให้ขึ้นแห้งๆให้ นี่ค่ะ หลายๆคนถามว่าทำไมพี่ไอซ์หลับตากิน มันฟิน มันอร่อยค่ะ แบบ ฟินเคลิ้มหลับตา มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆค่ะ ตักน้ำจิ้มใส่แบบจุกๆ ต้องครบเครื่องนะคะ มันถึงจะอร่อย กินหอยนางรม นี่ครบเครื่องแบบนี้ แซ่บคักแซ่บแน่โอ้ย อย่าลืมไปซื้อมากินกันลองดูนะคะ ร้านนี้นะคืออร่อยจริงค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ ตัวใหญ่มาก ถ้ากินหมดนี่จะเยอะไปไหม เยอะอยู่นะนี่ แซ่บ นี่ คือมันใหญ่จนล้นปากอะค่ะ ใหญ่มาก หาเอาเงินใหญ่ๆก่อน นี่ ปิดหน้ามิดเลยค่ะ แค่ออกจากฝา จะหยิบให้ดูความ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่แห้ง นี่ เครื่องเคียง จุกๆ แซ่บเป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอค่ะคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะหอยนางรมยักษ์จากเพจทะเลใต้ซีฟู้ดค่ะคลิปนี้ไอไปแล้วค่ะบ๊ายบาย